เอาละครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดไลค์เกิน สามร้อย ไลค์นะครับผมขออนุญาตแจกเป็นฟิล์ม Full Frame Corning ตัวใหม่ล่าสุดทาง Ablemen นะครับผมทั้งหมด ห้า รางวัลนะครับผมให้กับ subscriber ของผมเลยแล้วกันนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะครับผมผมทิ้งไว้ใต้ description แล้วก็ใต้ Comment เลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากร่วมกิจกรรมก็ไม่ยากนะครับผมแค่กดไลค์คลิปนี้ไว้นะครับผมแล้วกด subscribe ผมไว้นะครับผมแล้วก็ Comment อะไรก็ได้เลยนะครับผมเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีได้หมดนะครับผมแล้วก็เขียนต่อท้ายด้วยนะครับว่าทุกท่านต้องการฟิล์มของ iPhone สิบห้า Series ตัวไหนนะครับผม iPhone สิบห้า สิบห้า Plus สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max นะครับผมได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนที่เราผมแจกไม่ไหวนะครับผมก็มีโปรโมชั่นมาแจกทุกท่านด้วยนะครับผมทุกท่านสามารถใส่โค้ดที่ผมทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผมเข้าไปในเว็บ ablemen brand dot com นะครับสามารถลดไปทันทีได้เลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทเมื่อมียอดซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ build quality ของทั้งสองตัวก่อนแล้วกันนะครับผมสรุปสั้นๆง่ายๆแบบนี้นะครับผมว่าอย่างแรกก็คือว่าตัว iPhone สิบห้า Pro Max นะครับผมค่อนข้างรู้สึกเบากว่า สิบสี่ Pro Max อย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับถึงในตัวเลขมันอาจจะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าตอนจับแล้วเนี่ยมันรู้สึกได้เลยนะครับผมซึ่งมันส่งผลอย่างมากนะครับผมเวลาที่คุณต้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้นะครับพอมันมีเครื่องที่เบาขึ้นนะครับผมมันสามารถถือได้นิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอีกเรื่องที่สำคัญก็คือว่านะครับผมตัว iPhone สิบห้า Pro Max นะครับผมตัวขอบไทเทเนียมเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นรอยขีดข่วนที่เห็นได้ชัดง่ายกว่าตัว สิบสี่ Pro Max นะครับอาจจะเป็นด้วยเรื่อง brush finish ของตัวไทเทเนียมเองนะครับผมที่มันมีการกินเนื้อง่ายกว่า polish stainless steel นะครับผมของ สิบสี่ Pro Max นะครับโดยเฉพาะรุ่นโมเดล สิบห้า Pro Max เนี่ยนะครับผมกระจกด้านหน้าและกระจกด้านหลังเองนะครับผมค่อนข้างมีโอกาสแตกง่ายกว่ารุ่นก่อนนะครับถ้าเกิดคุณตกในองศาที่แบบประมาณ หกสิบ ลงไปเลยพวกนี้นะครับผมโอกาสแตกสูงมากนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าหลายๆท่านเนี่ยควรจะซื้อเคสซื้อฟิล์มเอาไว้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องลำโพงกันบ้างนะครับผมทุกท่านก็ลองไปฟังกันดูเลยนะครับว่ามันแตกต่างอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ยิม Comment บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ ต้องยอมรับแบบนี้นะครับว่าหลังจาก iOS สิบเจ็ด เปิดตัวมานะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะเสียแบตเร็วกว่าเวอร์ชันก่อนพอสมควรเลยนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับผมถ้าที่ผม test มาทั้งสองเครื่องนะครับผมโดยการเปิดไฟเครื่องไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ใช้ Wi-Fi เล่นทั้งหมดนะครับผมเปิด Reels เปิด TikTok เปิด Shorts ต่างๆนานาวนไปวนมานะครับผมถ่ายรูปบ้างเล็กน้อยนะครับคือผมนอนใช้ สอง เครื่องแบบนี้นะครับผมแล้วเป็น Pro Max รุ่นใหญ่นะครับผม <laughs> โหใช้ทั้งคืนนะครับผมเหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่า สอง ตัวในแบตอึดนะครับผมใช้จนแบบเมื่อยเมื่อยตาตาล้าเลยนะครับก็ผมว่ามันเป็น information ที่สำคัญนะครับผมและหลายๆท่านเนี่ยควรจะทราบไว้ก่อนที่จะซื้อนะครับแบตเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าต่างกันระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมทั้งสองตัวนี้เนี่ยตัว สิบห้า Pro Max นะครับผมมันจะอยู่ได้ประมาณเกือบ สิบ ชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ เก้า ชั่วโมงนิดๆนะครับนั่นเป็นการที่ผม test เรื่อง efficiency core นะครับผมที่เขาเคลมว่ามันประหยัดไฟขึ้นนะมันนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับผมก็ประหยัดไฟจริงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มากขนาดแบบโอ้โห generation leap อะไรขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่านะครับผมผมลอง test performance core ในการเล่นเกมดูนะครับผมผมเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผมปรับสุดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ปรับเต็ม max ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยเปิดไฟไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันต้องเล่นเล่นแบบเล่นยาวมากนะครับผมผมขอไม่เปิดไฟสุดแล้วกันนะครับสรุปได้ว่านะครับผมตัว performance core ใน เอ สิบเจ็ด Pro เนี่ยนะครับผมประหยัดไฟมากกว่าตัว เอ สิบหก Bionic ระดับหนึ่งเลยนะครับผมช่วงนี้เล่นเยอะผิดปกตินะครับผมก็เลย win rate ขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ เรามาคุยเรื่องฟิล์ม Ablemen กันบ้างนะครับผมต้องยอมรับแบบนี้เลยนะครับว่าปีนี้เขาทำค่อนข้างจะดุดันม มากๆนะครับผมแล้วก็อัปเกรดค่อนข้างจะเยอะเทียบกับรุ่นก่อนๆนะครับผมตัวแรกเรามาพูดถึงตัว ทรี ดี Corning Gorilla Glass กันก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปของทาง Ablemen ที่ทำออกมานะครับผมเป็น Corning Gorilla Glass แท้จากอเมริกานะครับตัวนี้เนี่ยมีการเคลมว่านะครับผมมีความแข็งแรงมากกว่าเดิมถึง ห้า เท่านะครับผมแล้วก็ผม test ให้ดูด้วยนะครับผมเป็นวงกลมเล็กๆให้ทุกท่านดูไปเรื่อยแล้วกันนะครับผมตลอดการรีวิวฟิล์มนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมตัว ทรี ดี Corning Gorilla Glass ตัวนี้นะครับผมมีผิวสัมผัสที่ค่อนข้างจะลื่นมากๆนะครับผมมันเหมาะมากๆสำหรับการใช้งานชีวิตแต่ละวันนะครับผมการเลื่อน Facebook การเลื่อน ไอ จี ดูรีวอะไรต่างๆนานานะครับผมแล้วก็เกมจำพวก อาร์ โอ วี นะครับผมเกม MOBA ต่างๆนะครับ League of Legends นะครับผมหรือ Mobile Legends ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่านะครับผมถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะเล่นเกมที่ต้องใช้ precision สูงๆนะครับผมเช่น พับจี Apex Legends อะไรพวกนี้นะครับผมอาจจะต้องมือนิ่งๆนิดนึงนะครับผมเพราะฟิล์มมันลื่นมากนะครับความที่ตัวฟิล์มมีความลื่นแบบนี้นะครับผมมันส่งผลให้การสัมผัสของมันนะครับค่อนข้างจะมี sensitivity ที่มันบวกมากขึ้นเล็กน้อยนะครับผมทำให้มันเออค่อนข้างจะแบบตอบสนองได้เร็วขึ้นเลยพวกนี้นะครับผมการใช้ปืนเอ่อการเล็งนู่นเล็งนี่เนี่ยถ้าเกิดว่ามือสั่นๆนิดนึงเนี่ยอาจจะส่ายได้นะครับสิ่งที่ผมชอบมีอยู่ สอง อย่างหลักๆนะครับผมอย่างแรกก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้เป็นนานๆแล้วมันไม่เกิดอาการเหลืองนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะโดนความร้อนหนักก็ตามนะครับผมอย่างเช่นปีที่แล้วที่ผมแปะตัว สิบสี่ Pro Max ของผมไปนะครับผมก็ใช้งานกันจนแบบเครื่องร้อนจัดๆตลอดเวลาเลยนะครับผมใช้มา หนึ่ง ปีแล้วนะครับก็ฟิล์มก็ยังใสเหมือนเดิมนะครับและอีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คือเรื่องดีไซน์ของมันนะครับผมที่จะเป็นกระจกตัวโค้งลงไปนะครับผมโค้งถึงขอบเครื่องเลยนะครับผมป้องกันได้สุดขอบเครื่องนั่นเองนะครับผมพอใส่เคสแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า air gap มันน้อยมากๆนะครับผมคือแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับพอมันดูรวมๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างดูพรีเมียมมากๆนะครับเพราะทุกอย่างมันดูเป๊ะไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าไอ้ความเป๊ะของมันอันนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่ต้องโน้ตให้นิดนึงก็คือว่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันเอ่อคุณแปะเองนะครับผมคุณเป็นคนแปะเองนะครับแล้วคุณแปะไม่ตรงอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็มีโอกาสง่ายนะครับผมที่แบบว่ามันจะดันเคสอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันเป๊ะทุกอย่างจริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณแปะตรงตาม dimension ของเขานะครับผมแปะเป๊ะๆอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเคสประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของในตลาดนะครับผมที่มันเป็น standard dimension พวกนี้นะครับผมก็สามารถใส่ได้ทั้งหมดนะครับผมจะเป็นแค่เคสบางชนิดนะครับที่เขามีการป้องกันแบบพิเศษอะไรพวกนี้นะครับผมที่มันแบบเออขอบขอบๆเยอะขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมแต่ว่าเคสส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดนะครับผมสามารถใส่ได้ทั้งหมดนะครับตัวนี้มีประกันให้ทั้งหมด หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านทำแตกนะครับผมหรือว่ามันเป็นรอยแล้วทุกท่านไม่พอใจนะครับผมก็หักแป๊กนะครับผมแล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับผมขอแค่ว่าเก็บกล่องไว้ก็พอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนนะครับผมต้องการที่มันแข็งแรงจริงๆนะครับผมซีเรียสจัดๆนะครับผมแข็งแรงที่สุดเท่าที่เคยทำนะครับ Ablemen ก็จัดให้อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า ห้า เอ็กซ์ Plus Crystal Clear Glass นะครับผมตัวนี้เป็นคือโคตรโคตรโคตรท็อปแล้วต้องบอกแบบนี้นะครับผมคือไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะครับสิ่งที่มันแตกต่างจากตัว ทรี ดี Corning ก็คือว่านะครับผมตัวนี้เนี่ยมันถูกทำจากกระจกเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินรบเลยนะครับผมคือ Top Gun มาเองว่างั้นเถอะนะครับ <laughs> เขาเคลมมาแบบนี้เลยนะครับผมคือแบบโห epic มากๆนะครับผมแล้วมันค่อนข้างที่จะมีความหนามากกว่าปกตินะครับผมมีความหนามากกว่าตัว ทรี ดี Corning Gorilla นะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักที่มากกว่าด้วยนะครับมันส่งผลให้ตัวขอบของ ห้า เอ็กซ์ Crystal ตัวนี้นะครับผมสามารถทำขอบได้เล็กมากๆนะครับผมเล็กเท่ากับตัว สิบห้า Pro และ สิบห้า Pro Max เลยนะครับผมก็คือใส่ได้พอดีเป๊ะๆนะครับผมคือถ้าเกิดคุณเทียบขอบดูนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวเอ่อ ทรี ดี Corning เนี่ยมันมีความใหญ่กว่าขอบจริงอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ว่าตัว ห้า เอ็กซ์ Plus Crystal ตัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผมขอบบางเฉียบเลยนะครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันดู sleek มากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะดูหรูหราไปอีกแบบนึงเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยประกันทั้งหมด ห้า ปีเลยนะครับผมแตกปุ๊บเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าหากหลายๆท่านต้องการใช้ฟิล์มแบบตอบโจทย์การใช้งานอย่างอื่นนะครับผมทาง Ablemen ก็มีให้เหมือนกันนะครับในซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ Light Protection นะครับผมจะมีเวอร์ชันแรกนะครับก็คือเป็นเวอร์ชัน Standard นะครับผมยัง Blue Light Cut นั่นเองนะครับจะเป็นตัวที่ออกแบบมาให้ตัดแสงสีฟ้าธรรมดานะครับผมแล้วก็ตัว Privacy นะครับผมซึ่งชื่อเล่นของมันก็คือว่าเป็นฟิล์มกันเสือกนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัว matte นะครับในแง่ของความแข็งแรงแล้วนะครับผมทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ถูกออกแบบให้แข็งแรงเท่าตัว ทรี ดี Corning Gorilla นะครับผมซึ่งเป็นตัวท็อปของเขานะครับและที่สำคัญก็คือว่านะครับขอบมันก็จะไม่ได้โค้งมนลงไปด้วยนะครับผมเหตุผลที่เขาไม่ได้ทำขอบโค้งมนในรุ่น Mid End เนี่ยเป็นเพราะว่านะครับเขาต้องการให้มันใส่เคสได้กับทุกเคสเลยนะครับที่เป็นไปได้คือตัวนี้เนี่ยคุณจะใส่เคสหนายังไง คุณจะใส่ให้มันกินเข้ามาในจออะไรยังไงเนี่ยสามารถแปะได้นะครับผมขอรีวิวสั้นๆให้ทุกท่านฟังแต่ละตัวแล้วกันนะครับผมตัว Blue Light Cut นะครับผมจะเป็นตัว standard นะครับผมซึ่งจะเป็นความใสปกตินะครับผมแล้วก็จะมีการ shift ของสีเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามันมีการตัดแสงสีฟ้าเป็นพิเศษนะครับผมมากกว่าตัวท็อปนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว privacy นั่นเองนะครับผมตัวนี้ฮิตมากๆเลยนะครับผมเห็นหลายๆคนชอบใช้นะครับตัว privacy ตัวนี้นะครับผมสัมผัสเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวปกติเลยนะครับผมแต่ว่าตัวหน้าจอเนี่ยจะไม่ได้ใสเท่ากับตัว Blue Light Cut เฉยๆนะครับผมแต่ว่าจะสามารถมองเห็นได้ใน angle เดียวนะครับซึ่งมันจะมีประโยชน์อย่างมากนะครับผมสำหรับท่านที่ชอบเล่นมือถือที่แบบว่าที่มีคนเยอะๆนะครับผมเช่นบน บี ที เอส หรือบนลิฟต์อะไรพวกนี้นะครับแล้วคุณไม่อยากให้คนอื่นเขามาเห็นว่าคุณดูอะไรอยู่อะไรพวกนี้นะครับตัวสุดท้ายนะครับผมเป็น matte นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีความพิเศษที่ว่าผิวมันเนี่ยไม่ได้เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับตัวอื่นๆนะครับมันจะมี friction ที่ค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ pro player ของเกม Call of Duty นะครับผมแล้วก็ พับจี เนี่ยค่อนข้างจะชอบมากๆนะครับผมเพราะว่ามันทำให้การยิงนะครับแล้วก็การเล็งเนี่ยค่อนข้างจะมีความ precise มากขึ้นนะครับเพราะว่าเอ่อมือเนี่ยไม่จำเป็นต้องนิ่งมากขนาดนั้นนะครับมันมี friction ให้อยู่แล้วนะครับผมมันส่งผลให้ยิงได้แม่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ยิงได้คมขึ้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีส่วนแลกเปลี่ยนนะครับผมก็คือว่าตัวหน้าจอเองเนี่ยพอติดไปแล้วนะครับผมมันก็จะมีความคมที่น้อยลงนะครับเพราะว่าตัวฟิล์มเนี่ยมันเป็นแบบด้านนะครับผมไม่ได้แบบใสนะครับทั้ง สาม ตัวนี้นะครับผมมีประกันเหมือนกับตัวท็อปหมดเลยนะครับผมก็คือประกัน หนึ่ง ปีนะครับผมแตกปุ๊บเคลมเลยนะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องเลนส์กล้องก่อนบ้างนะครับผมปีนี้เนี่ย Ablemen มาค่อนข้างจะโหดมากๆเลยในเรื่องของความแข็งแรงนะครับผมตัวแรกเนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะครับผมชื่อว่าเลนส์ sapphire นะครับผมตัวนี้เนี่ยผลิตจาก sapphire แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเทียบความแข็งแรงระหว่าง sapphire กับเพชรแล้วเนี่ยเอ่อ sapphire มันแกร่งแค่รองจากเพชรเองนะครับผมถูกออกแบบให้ทนรอยอย่างมากนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากนะครับและที่สำคัญที่ผมสนใจก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมีใบ cert จาก จี ไอ เอ ด้วยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็น certificate สูงสุดสำหรับ jewelry grade แล้วนะครับผมคือถ้าเกิดท่านไหนได้เล่นพวกนาฬิกาหรูๆนะครับผมเพชรเยอะๆอะไรพวกนี้นะครับผมหรือแม้แต่เป็นคนชอบซื้อเจวเวลรี่พวกเพชรอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะรู้จัก เกียร์ ดีนะครับผมค่อนข้างจะ impress มากๆเลยนะครับผมที่เขามีใบ certificate อันนี้ติดเข้ามาด้วยนะครับผมอันนี้คือสำหรับเลนส์กล้อง iPhone นะครับ <laughs> มี standard จี ไอ เอ ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยมีให้เลือกหลายสีสำหรับตามเครื่องของทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสี gray สี blue สี silver นะครับผมมีหมดเลยนะครับสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวเลนส์ sapphire ตัวนี้ก็คือว่านะครับมันติดตั้งได้ง่ายมากเลยนะครับผมมันแค่แบบว่าแปะปุ๊บลอกออกนะครับผมมันก็จะติดสามเลนส์เป๊ะๆๆเลยนะครับพอแปะแล้วนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกแบบ luxury แปลกๆเหมือนกันนะครับผมก็เรียกว่าโดดเด่นมากๆในเรื่องความใสและก็เรื่องความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ความที่เรารู้ว่ามัน material มันเป็น sapphire ด้วยอะไรพวกนี้ก็รู้สึกพรีเมียมเข้าไปอีกนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีประกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั่นเองนะครับผมส่วนท่านไหนนะครับที่อยากได้ตัวราคาถูกออกมาหน่อยนะครับก็จะมีเป็นตัวเลนส์ metal นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสามเลนเหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยจะแข็งแกร่งน้อยกว่าตัว sapphire นะครับผมแล้วก็ขอบเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับมีค่อนข้างจะหลายสีทุกท่านเลือกใช้นะครับผมอีกตัวหนึงจะเป็นตัวเลนส์ clear glass นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีใสล้วนนะครับตัวสุดท้ายนะก็คือตัว full lens protector นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถป้องกันทั้งตัวเลนส์เองนะครับผมแล้วก็กระจกรอบข้างตัวกล้องของคุณได้ด้วยนะครับเรามาคุยถึงเรื่องเคสเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมทาง Ablemen เนี่ยก็มีเคสหลายแบบให้เลือกใช้เลยนะครับผมมาใหม่นะครับอันนี้มาใหม่นะครับตัวที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับผมจะชื่อว่า Protect Clear Guard MagSafe นะครับผมก็รีวิวสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับผมตัวนี้มันถูกออกแบบให้กันกระแทกโดยเฉพาะเลยนะครับมี bumper ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็หนานะครับผมแต่อาจจะให้ความรู้สึกแบบ bulky เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตัวปุ่มนะครับผมมันเป็นปุ่มที่แยกมาจากตัวเคสนะครับผมทำให้มันสามารถกดได้ง่ายนั่นเองนะครับผมแต่ว่าความหนาที่มันมีมาให้แบบนี้นะครับผมมันก็ แข็งแรงดีนะครับผมแต่มันส่งผลในเรื่องความร้อนของตัวเครื่องเวลาเล่นเกมนะครับแต่ว่าดีไซน์สวยนะไม่เถียงเลยนะครับผมถ้าหากท่านไหนต้องการจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถใส่โค้ดของผมนะครับที่ผมทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเข้าไปในเว็บ ablemen brand dot com นะครับผมที่ผมทิ้งไว้ให้ใน description แล้วก็ใน Comment เลยแล้วกันนะครับผมสามารถลดไปทันที หนึ่งร้อย บาทนะครับผมเมื่อมียอดซื้อครบ พัน บาทนั่นเองนะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องกล้องกันบ้างนะครับทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยถ่ายได้เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมแต่ว่าในสถานการณ์การถ่าย landscape เนี่ยนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่า Apple เนี่ยแอบใจดีนิดนึงนะครับผมที่ทำให้ตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยสามารถถ่าย สี่สิบแปด เมกะพิกเซลแบบ Max Shift ได้แล้วนะครับผมก็ถือว่าถ่ายได้เป็นรูปปกตินะครับผมไม่จำเป็นต้องไปถ่าย Pro RAW นะครับผมแบบเดียวกับที่ สิบห้า Pro Max ทำได้นะครับเหมือนจะว่าเขาจะใจดีแล้วนะครับเหมือนจะแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ผมมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ไม่ค่อยโอเคมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่ายังไงนะครับเรื่องคุณภาพของภาพโดยรวมแล้วนะครับผมถือว่าถ้าเกิดว่ามองเผินๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันในแง่ของ landscape เท่าไหร่นะครับผมในแบบแสงครบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองกันแบบจับผิดเลยนะครับผมแล้วก็ซูมดูอะไรพวกนี้นะครับตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยจะมี Dynamic Range ที่มากกว่าตัว สิบสี่ Pro Max เล็กน้อยนะครับการเก็บ Shadow ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับผมโดยที่ว่าตรงเฉดเนี่ยมันมี detail มากกว่าเล็กน้อยนะครับผมรวมถึงภาพโดยรวมแล้วเนี่ยที่มันดูแล้วมันมี contrast มากกว่าโดยเฉพาะเลนส์ wide นะครับผมที่ สี่สิบแปด เมกะพิกเซลนะครับผมทำให้ภาพมันดูสมจริงมากขึ้นนะครับผมดูแบบไม่แบบเออไม่ off ไม่อะไรเงี้ยนะครับผมดูแสงแบบไม่ lighting แปลกๆนะครับแต่อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซูมดูคุณก็ไม่รู้นะครับการใช้งานปกติหรือลงโซเชียลมีเดียนะครับผมไม่มีใครมานั่งซูมรูปคุณแบบที่ผมซูมให้คุณดูหรอกใช่ไหมครับผมก็เออถ้าเกิดลงในโซเชียลมีเดียลง Facebook ลง ไอ จี อะไรพวกนี้ถ้าไม่เห็นความแตกต่างนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือว่านะครับผมเรื่อง micro contrast ของตัว สิบสี่ Pro Max นะครับผมที่สามารถเก็บได้ดีกว่าในหลาย ๆ กรณีเลยผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมคือถ้าเกิดคุณซูมดูนะครับผมเข้าไปลึก ๆ แล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเก็บ texture ของ details ไม่ค่อยมากเท่ากับ สิบสี่ Pro Max นะครับผมมันเก็บได้น้อยกว่า สิบสี่ Pro Max ยังไงไม่รู้นะครับผมก็แปลก ๆ นิดนึงนะครับผมผมหวังอย่างยิ่งนะครับว่าอันนี้เนี่ยจะมีการแก้มาในเฟิร์มแวร์หน้านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างอย่างชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือเรื่องการซูมนะครับผมเลนส์ telephoto ห้า เอ็กซ์ ของ สิบห้า Pro Max นะครับผมค่อนข้างจะแตกต่างจาก สาม เอ็กซ์ ของ สิบสี่ Pro Max อย่างชัดเจนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคมเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกันสั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมมีการอัปเกรดมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมอย่างที่ผมเคยพูดไปตลอดนะครับว่าตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีเลนส์ telephoto สาม เอ็กซ์ เองก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเลยนะครับผมในการใช้งานจริงนะครับโดยเฉพาะแบบที่ไม่ค่อยมีแสงอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าขนาดที่แสงน้อยแล้วผมยังยังรู้สึกไม่ค่อยพอใจเลยนะครับมันไม่ได้ดีขนาดที่ว่ามันทำให้เรารู้สึกอยากใช้ต้องพูดแบบนี้ดีกว่านะครับพอมา สิบห้า Pro Max แล้วเนี่ยเออรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ซูมไกลเหมือนกับ เอ ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมแต่ว่ามันก็เออดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมมันถ่ายให้คมง่ายขึ้นมากๆนะครับผมเพราะว่าการกันสั่นมันดีขึ้น ภาพที่ได้มามันคมขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านต้องการเห็นความแตกต่างมากขึ้นนะครับผมแน่นอนนะครับเราก็ต้องไปถ่ายแบบ night mode กันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่านะครับผมมันจะตีห้านะครับคือมันมืดมากๆเลยนะครับผมมืดแบบแทบไม่เห็นอะไรเลยเดินชนไปชนมาเลยนะครับคราวนี้เราจะเห็นความต่างค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่สามารถถ่ายแบบ สี่สิบแปด เมกะพิกเซลได้แล้วในทั้ง สอง ตัวนะครับการใช้ night mode นะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีตัวไอคอน pop up ขึ้นมาเนี่ยนะมันก็จะสามารถถ่ายได้แค่ สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับผมของ สิบห้า Pro Max แล้วก็ สิบสี่ Pro Max นั่นเองนะครับผมแต่ถึงแม้นะครับว่ามันจะไม่มี สี่สิบแปด เมกะพิกเซลเองก็ตามนะครับผมตัว สิบสอง เมกะพิกเซลของ สิบห้า Pro Max นะครับผมก็สามารถทำให้ภาพมีความคมมากกว่า สิบสี่ Pro Max ได้ใน resolution เดียวกันนะครับผมคือมันสามารถรู้สึกได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมในหลายๆสถานการณ์นะครับผมก็คือว่าหลายๆช็อตเนี่ยผมเห็นเลยนะครับว่า สิบห้า Pro Max มีความคมมากกว่านะครับผมถึงแม้ว่าจะแบบเป็นเล็กๆน้อยๆเองก็ตามนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นความแตกต่างเลยก็คือเรื่อง flare นะครับผมที่ตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยเก็บมาได้ค่อนข้างจะเนียนกว่ารุ่นก่อนนะครับผมรุ่นก่อนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันแสงมันกระจุยกระจายนะครับผมถ้าเกิดมีการถ่ายแบบ ไปตรงๆกับแสงอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะแบบมี flare กระจุยเลยนะครับผมมีแบบ leading edge มาปุ๊บอะไรอย่างพวกนี้นะครับผมมี chromatic aberration มามั่วๆอะไรเงี้ยนะก็งงๆเหมือนกันนะครับรวมถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง grain นะครับผมที่ สิบสี่ Pro Max ค่อนข้างจะเห็นได้เยอะกว่ามากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณลองซูมดูนะครับผม สิบห้า Pro Max ค่อนข้างจะแบบเออเนียนๆนะครับผมดูแบบไม่มี grain ไม่มีแบบ noise อะไรเยอะแยะอะไรพวกนี้นะครับผม สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเม็ดๆจุดๆเลยนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเลนส์ที่น่าจะเห็นผลที่สุดน่าจะเป็น telephoto มากกว่านะครับผมอันนี้เนี่ยในกรณีนี้ผมใช้ tripod ในการถ่ายนะครับผมก็คือว่ามันอยู่นิ่งๆนะครับผมมันไม่ได้มีการขยับอะไรเลยนะครับผมยังเห็นความแตกต่างเรื่องความคมขนาดนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ tripod นะครับคุณใช้มือถืออะไรพวกนี้นะครับผมแล้วคุณต้องถือค้างไว้ประมาณแบบสามวิสี่วิอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะได้ภาพที่แย่กว่านี้เยอะนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมยอมรับว่านะครับผมกันสั่นในเลนส์ของตัว สิบห้า Pro Max นะครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดอย่างหนึ่งเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเลนส์จะซูมไกลมากกว่านะครับผมแต่ว่ามันกันสั่นได้ดีกว่านะครับผมภาพโดยรวมก็เลยออกมาคมกว่าในการถ่ายตอนกลางคืนนะครับต่อมาเรามาพูดถึงการถ่ายคนกันบ้างนะครับผมช่วงนี้นางแบบผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับผมผมถ่ายแม่บ้านผมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมทุกท่านจะได้ได้ไอเดียนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่ผมคิดว่า Apple ใจร้ายมากๆเลยคือเรื่องฟีเจอร์ใหม่ที่อยู่ใน iPhone สิบห้า Series ทุกตัวนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนการถ่ายรูปธรรมดานะครับผมให้สามารถเป็นถ่ายแบบ Portrait ได้เลยทันทีนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max สิบห้า ธรรมดา สิบห้า Plus ก็สามารถทำได้นะครับผมอย่างตัว สิบห้า Pro Max นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตั้ง Hive Max ไว้นะครับผมหรือการถ่ายแบบ สี่สิบแปด เมกะพิกเซลเนี่ยมันจะถ่ายไป default ที่ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลนะครับผมแล้วพอมันเห็นว่าเออมันมีหน้าคนอยู่ในนั้นนะครับผมมันมีสัตว์อยู่ในนั้นอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะบันทึก depth information นะครับผมทำให้เราสามารถไปเลือกโฟกัสได้เองทีหลังนะครับคือพอมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมเรื่องความคมเอยเรื่อง dynamic range เอยนะครับผมความที่ผมใส่ตัว Studio Light เข้าไปทีหลังตลอดนะครับผมผมชอบฟิลเตอร์นี้เป็นการส่วนตัวนะครับผมแสงที่มันกระทบหน้าเนี่ยมันก็จะสมจริงมากขึ้นนะครับผมมันจะไม่ได้ลอยเหมือนกับตัว สิบสี่ Pro Max ทำนะครับคือฟีเจอร์นี้ฟีเจอร์เดียวเนี่ยทำให้ตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยถ่ายคนเก่งกว่าตัว สิบสี่ Pro Max ทุกแบบทุก direction นะครับผมทุกๆ perspective เลยนะครับผมคือมันสวยกว่าหมดเลยนะผมไม่รู้จะผมไม่รู้จะเทียบยังไงเลยนะครับผมมันแตกต่างมากนะครับนี่ขนาดว่ามันมีแสงครบนะครับยังไม่มีการแบบแสง complex อะไรมาเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมผมจะมีการ test ในการถ่ายในที่มืดๆนะครับผมสไตล์แบบเน็ตไอดอลนะครับผมแบบว่าวัยรุ่นอะไรพวกนี้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นตอนกลางคืนนะครับผมก็ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่าใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะได้เห็นความแตกต่างมากขึ้นนั่นเองนะครับเรื่องภาพโดยรวมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Dynamic Range นะครับผม Edge Detection ที่มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมคือผมส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบเลยนะครับผมที่เขา limitation ตัวฟีเจอร์ออกมาแบบนี้นะครับผมทั้งๆที่ว่าตัวชิปเซ็ตเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเพราะว่าตัวชิปเซ็ตของ iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันใช้เป็น เอ สิบหก Bionic ใช่ไหมครับผมตัว สิบห้า ตัวใหม่นะครับก็ใช้ เอ สิบหก Bionic เหมือนกันนะครับผมแต่ดันมีฟีเจอร์นี้นะครับผมผมเข้าใจได้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ล้วนๆเลยนะครับผมมันไม่ได้อยู่ที่ตัวชิปว่ามันสามารถทำได้หรือทำไม่ได้นะครับซึ่งผมก็เข้าใจได้ในแง่ของด้านธุรกิจนะครับผมถ้าเกิด Apple ก็ใส่ฟีเจอร์นี้เข้ามาใน สิบสี่ Pro Max ด้วยนะครับผมเป็นการอัปเกรดขึ้นมาสามารถถ่าย ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลได้สามารถมี Depth Information Control ต่างๆนานาได้เนี่ย สิบห้า Pro Max น่าจะมีปัญหานะครับ <laughs> ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าเขามี third party application ที่สามารถทำแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับผมให้กับตัว สิบสี่ Pro Max นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันทำแบบเดียวกันได้นะครับผมความแตกต่างมันก็จะน้อยลงกว่ารุ่นใหม่นะครับอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ล้วนๆนะครับผมที่มันสามารถถ่ายออกมาได้ดีแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดมากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะตกใจมากก็คือเรื่องการถ่ายด้วยเลนส์ telephoto นะครับผมผมต้องยอมรับนะครับว่าเลนส์ telephoto ใน iPhone 15 Pro Max ตัวใหม่เนี่ยนะครับผมทำออกมาได้ดีมากๆในแง่ของการถ่ายคนนะครับทุกท่านสามารถสังเกตได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันจับหน้าได้แล้วนะครับผมมันจะนิ่งกว่ารุ่นเก่าอย่างมากนะครับผมเหมือนกับว่าเอ่อพอซูมติดแล้วนะครับผมมีจุดโฟกัสแล้วนะครับมันก็ล็อกไว้เลยนะครับผมมันจะแบบว่าเออการสั่นได้ดีขึ้นนะครับผมสามารถถ่ายภาพมาได้คมขึ้นเลยพวกนี้นะครับผมถึงแม้ว่าตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยจะมี focal length ที่ไกลกว่านะครับผมมันซูมไกลกว่านะครับผมแต่ว่าผลที่มันได้ออกมาเนี่ยมันก็คือมันไม่ได้สั่นเท่ากับตัว สิบสี่ Pro Max เลยนะครับผม motion blur มันน้อยกว่านะครับผลที่ได้คือว่านะครับผม bokeh ข้างหลังเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะครับผมทั้งสองตัวนี้ เอฟ สองจุดแปด เหมือนกันนะครับผมผมไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเลยเป็น default นะครับผมตัว สิบห้า Pro Max จะถ่ายออกมาแล้วมันดูแบบสมจริงมากๆเลยนะครับผมมันคล้ายๆกับการถ่ายแบบใช้เลนส์ focal length ไกลๆถ่ายเลยนะครับแล้ว เอฟ หนึ่งจุดสี่ อะไรประมาณนั้นนะครับผมคือมันสมจริงมากกว่าตัว สิบสี่ Pro Max นะครับผมแล้วก็ภาพโดยรวมเนี่ยคมกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันมีเหตุผลหลักๆอยู่ สอง จุดนะครับผมที่มันมีการอัปเกรดมาดีขนาดนี้นะครับผมอย่างแรกก็คือเรื่องเซนเซอร์นะครับผมที่มันใหม่กว่านะครับผมอย่างที่ สอง คือเรื่องการสั่นนะครับผมที่ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยมีดีกว่า สิบสี่ Pro Max ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมในเรื่องการสั่นนะครับส่งผลให้หลายๆครั้งนะครับที่ผมใช้รุ่นเก่าอย่าง สิบสี่ Pro Max เนี่ยแล้วผมตั้งใจถ่ายมากในเลนส์ telephoto นะครับผมแล้วผมมือนิ่งที่สุดแล้วนะครับก็คือถ่ายปุ๊บยืนนิ่งๆขมิบก้นแล้วก็กั้นหายใจถ่ายเนี่ยนะครับมันก็เกิด motion blur ตลอดเลยนะครับผมมันไม่มีนิ่งเลยนะครับผมซึ่งตัว สิบห้า Pro Max จะแก้เรื่องนี้มาแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมปัญหาอย่างเดียวของกล้อง สิบห้า Pro Max ก็คือว่านะครับผมถ้าเกิดคุณใช้เลนส์ tele เนี่ยคุณต้องถอยไกลมากๆนะครับผมส่วนตัวแล้วผมชอบเลนส์ tele อยู่แล้วนะครับผมผมถ่าย portrait ในเลนส์แบบ ร้อยห้า หนึ่งจุดสี่ อะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับการถ่ายรูปปกติที่ผมทำนะครับแต่ว่าตัวนี้มันร้อย ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมคือมันต้องถอยไกลกว่าตัวที่ผมใช้อีกนะมันก็ลำบากนิดนึงนะครับต้องบอกตามตรงนะครับว่า portrait แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ถ่ายกันได้หลายรุ่นนะครับผมมันเป็นบางรุ่นเท่านั้นนะครับที่สามารถถ่ายได้แบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะเนียนๆเลยนะครับผมแต่ว่าคุณต้องมี space ในการถอยนิดนึงนะครับผมเวลาที่คุณถ่ายเนี่ยก็จะถ่ายครึ่งตัวก็ระวังคนข้างหลังด้วยนะครับส่วนในเรื่องวิดีโอต้องบอกแบบนี้นะครับว่าน่าเสียดายนิดนึงนะครับว่าในแง่ของ image quality แล้วของทั้งสองตัวนี้นะครับผมไม่ได้มีความแตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าจะแตกต่างกันหลักอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับผมอย่างแรกก็คือการกัน flare ต่างๆของเลนส์นะครับผมที่อยู่ใน iPhone สิบห้า Pro Max นะครับผมที่แบบเวลาคุณถ่ายย้อนแสงนะครับผมมีแสงดวงอาทิตย์เข้ามามีแสงแปลกๆเข้ามาในอีก direction หนึ่งอะไรพวกนี้นะครับตัว สิบห้า Pro Max ก็จะสามารถจัดการกับแสงพวกนั้นได้ดีกว่านะครับผมส่วนเรื่องอื่นนะครับผมเช่นการกันสั่นเองนะครับผมความคมเอง codec เองอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างเป็นนัยสำคัญเลยนะครับแต่อีกเรื่องนึงที่มีการอัปเกรดมาเล็กน้อยคือเรื่อง Dynamic Range นะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับผมไอ้ที่ทุกท่านเห็นว่าฟ้าตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยมันเก็บได้เยอะกว่านะครับผมมันเห็นท้องฟ้าได้ดีกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าตัว flare ที่เกิดขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันกัน flare ได้ดีนะครับผมมันก็จะไม่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านถ่ายแบบ outdoor นะครับผมไปถ่ายทะเลนะครับผมไปถ่ายในที่ที่มันเจอแสงแดดหรือแสง complex เยอะๆเนี่ยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าการ coating ที่ Apple ทำมาใหม่ใน สิบห้า Pro Max เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเห็นผลพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไฟล์โดยรวมแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณดูแสงนิดนึงนะครับผมไม่ได้ถ่ายแบบกระจังๆกับแสงจนเกินไปเลยพวกนี้นะครับไม่ได้ถ่ายย้อนแสงเกินไปเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสองรุ่นนี้นะครับผมรุ่นใหม่เนี่ยมันดีที่ว่ามันเอ่อให้ opportunity คุณนะครับผมในการถ่ายในที่แปลกๆได้ดีขึ้นนะครับผมถ่ายในสถานการณ์ที่มันไม่อำนวยได้ดีขึ้นนะครับผมอันนี้แล้วแต่คนใช้งานไปนะครับผมโดยเฉพาะอาจจะในผับนะครับผมแต่ว่าในผับเนี่ยเอาจริงๆนะครับ เวลาที่คุณถ่ายเนี่ยคุณก็ถ่ายที่มันแบบมันมีแสงมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่แล้วนะครับผมในผับมันไม่มีที่ไหนมันมืดๆหรอกใช่ไหมครับมันก็จะแบบมี flare วิ่งไปวิ่งมานะครับผมซึ่งตัว สิบห้า Pro Max ก็จะทำได้ดีกว่านะครับผมแต่ว่าผมมั่นใจนะครับว่ามันก็จะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในผับเนี่ย flare มันเยอะนะครับแต่ในแง่ของวิดีโอแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการความแตกต่างที่มากขึ้นนะครับผมอาจจะต้องถ่ายเป็น ProRes Log นะครับผมใน สิบห้า Pro Max แล้วก็ ProRes เอช ดี อาร์ นะครับผมใน สิบสี่ Pro Max นะครับผมซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็คืออันนั้นเนี่ยจะเป็นลงลึกแล้วนะครับผมผมมองว่าคนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ควรจะใช้ ProRes นะครับผมมันเปลืองพื้นที่นะครับผมแล้วก็ความแตกต่างถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปเล่นเกรดมันจริงๆนะครับเกรดมันลึกจริงๆแบบย้ายสี shift สีไปเลยพวกนี้นะครับผมก็ไม่เห็นความแตกต่างจากไฟล์ปกตินะครับอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะโน้ตให้เกี่ยวกับเรื่องวิดีโอก็คือการโฟกัสเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งส่วนว่าผมมองว่าการถ่าย object แบบเอ่อเป็นสัตว์นะครับผมเป็นแมวเป็นหมาอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าตัว สิบห้า Pro Max จะมีการโฟกัสที่แม่นกว่านะครับผมแล้วก็ตรงจุดมากกว่า สิบสี่ Pro Max นะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมองเผินๆเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้นะครับผมหรืออาจจะไม่สังเกตเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าเอ่อผมมองว่าตัวขนตัวอะไรนะครับการเก็บเอชนะครับผมการเลือกที่จะโฟกัสต่างๆนานานะครับผมตรงหน้าตรงหลังตรงก้นอะไรพวกนี้นะครับผมมันค่อนข้างจะแม่นกว่านะครับแต่ว่าความที่หมาของผมเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับผมมันเกิดการสะท้อนแสงได้ง่ายนะครับผมเรื่อง Dynamic Range เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมในการมาเก็บ detail ต่างๆนะครับผมซึ่ง สิบห้า Pro Max จะสามารถทำได้ดีนะครับผมรวมถึงเรื่อง flare ด้วยนะครับเอ่ออย่างที่ผมว่าไปนะครับว่า flare เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าแสงมาตรงๆอย่างเดียวนะครับมันคือการตกกระทบกระเด็นกระแสงออกมานะครับผมหมาผมสีขาวนะครับขนสีขาวแบบสะท้อนแสงอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็เกิด flare ได้ง่ายนะครับผมส่งผลให้ detail ในตัวขนเนี่ยบางทีมันหายไปนะครับผม สิบห้า Pro Max ก็จะมาแก้เรื่องนั้นได้ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมไฟล์ของ iPhone สิบสี่ กับ สิบห้า Pro Max นะครับผมมันเป็น สิบ บิตนะครับผมแล้วมันก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นมากอยู่แล้วนะครับทุกท่านสามารถเอาไปแก้ไขเพิ่มเติมได้ง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีอะไร off ไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการถ่ายวิดีโอในเลนส์ของ telephoto แล้วนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่านะครับเลนส์ telephoto เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะถ่ายวิดีโอมันไม่ได้ดีเท่ากับเหมือนกับตอนถ่ายรูปนะครับผมซึ่งผมหวังอย่างยิ่งนะครับว่ามันจะเป็นการแก้ต้องแก้ที่ซอฟต์แวร์นะครับผมเพราะว่าการกันสั่นอะไรเนี่ยมันแย่กว่าการถ่ายรูปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับตัว motion blur มันเกิดขึ้นง่ายนะครับผมการ ghosting ก็เกิดอะไรพวกนี้นะครับผมทั้งที่ตัว สิบสี่ Pro Max ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมมันก็ดูเหมือนไม่ได้มีการแก้อะไรมาเลยอะไรเงี้ยนะครับผมก็เห็นผลต่างได้น้อยมากนะครับผมแทนที่จะเห็นผลต่างเยอะเหมือนตอนถ่ายรูปนะครับก็ผมหวังว่านะครับผมในการอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งหน้าเนี่ยก็จะแก้มาเรื่องนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องการถ่าย Cinematic Mode นะครับผมก็เช่นเดียวกับการถ่ายวิดีโอธรรมดาเลยนะครับผมเรื่อง Dynamic Range เอยนะครับผมที่มันดีขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็การกัน flare ที่มันดีขึ้นนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่มันแสงอำนวยนะครับผมคุณจำเป็นจะต้องถ่ายย้อนแสงอะไรพวกนี้นะครับผมตัว สิบห้า Pro Max จะสามารถทำได้ดีกว่านะครับผมในแง่ของการเก็บ detail นะครับผมเรื่อง Dynamic Range นะครับแล้วก็เรื่อง flare ต่างๆที่มันเข้ามารบกวนรูปของคุณนะครับผมแต่ในแง่ของการกันสั่นแล้วนะครับผมในแง่ของ คุณภาพของไฟล์ตรงๆอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ได้เห็นผลต่างกันเป็นนัยสำคัญขนาดนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Cinematic Mode หรือ Action Mode เองก็ตามนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะดูคุณภาพตัวเต็มพวกรูปวิดีโอนะครับผมก็ผมทิ้งไฟล์ไว้ข้างล่างนะครับผมใน Google Drive นะครับผมสามารถโหลดไปเล่นเองได้เลยนะครับจะได้เห็นคุณภาพกันชัดๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมไฟล์มันดีขนาดไหนมันยืดหยุ่นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เนี่ยผมให้คุณแม่เป็นนางแบบเลยนะครับขอโทษด้วยที่แบบอาจจะไม่ได้ test กันสั่นเยอะนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมถ่ายเนี่ยผมก็จะให้นางแบบผมเดินแบบเดินแบบแคทวอล์กเลยนะครับผมให้มันแบบว่ามีการสั่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อดูในการใช้ในสถานการณ์จริงนะครับผมแบบว่าไม่ได้ง่ายๆเป็นสถานการณ์ที่แบบกลางๆไม่ได้ยากมากนะครับผมให้มันดูว่าเออถ้าเกิดถ่ายแบบคุณไม่ได้ตั้งใจถ่ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมในกรณีนี้มันเป็นการเดินธรรมดาธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับผมเรามาสู่ session performance กันบ้างนะครับผมผมจะทำแบบนี้นะครับผมจะเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผมโดยเปิด max setting นะครับผมอะไรไปสุดผมสุดหมดเลยนะครับสุดทุกอย่างที่มันจะสามารถเปิดได้นะครับผมแล้วผมจะเปิดไฟเครื่องไว้ที่ แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับผมกับการเล่นเกมนะครับและยังไม่จบแค่นั้นด้วยนะครับผมจะอัดหน้าจอเครื่องไปด้วยนะครับผมซึ่งเป็นการดึงศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากเครื่องนะครับผมให้มันเต็มที่เลยนะครับผมชิปร้อนร้อนไปนะครับผมเครื่องร้อนร้อนไปนะครับผมก็จะได้ test ดูมันแรงได้ขนาดไหนนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับผมอย่างในเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่ว่านะครับทั้งสองทีมเนี่ยมันค่อนข้างจะสูสีกันในเรื่องของแรงนะครับผมมันอยู่ในช่วง rank supreme นะครับคือมันเกมมันจะค่อนข้างจะแบบไม่ได้บวกกันมั่วๆนะเกมมันก็จะไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับไม่ได้เดินมาให้ค่าอะไรพวกนี้นะครับผมทั้งสองเกมนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะเล่นกัน safe มากนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะ organize มากนะครับผมเออค่อนข้างจะสมจริงนะครับแล้วก็ scenario คล้ายๆกันด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบ <laughs> บวกกันเละเทะจนเกินไปอะไรเงี้ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับผมในช่วง สอง นาทีแรกเนี่ยตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยมีการ dim ไฟไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและไม่ถึง หนึ่ง นาทีหลังจากนั้นนะครับผมตัว สิบห้า Pro Max ก็ตามไปอาการเดียวกันนะครับผมเครื่อง dim ไฟไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับเครื่องน่าจะมีการร้อนจัดยังไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผมเพราะเปิดไฟสูงขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่าง สอง รุ่นนี้จริงๆแล้วก็คือตอนที่มัน critical temperature นะครับก็คือว่าเครื่องมันร้อนจนกระทั่งต้องลดหน้าจอให้สุดแล้วนะครับก็คือว่าหน้าจอลดไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยตามคาดนะครับผมมันค่อนข้างจะไปเร็วมากๆนะครับผมประมาณช่วง สี่ นาทีปลายๆเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ frame rate เนี่ยมีการตกไปที่ แปดสิบ ในช่วง หก นาทีกว่าๆนะครับแต่ในทางกลับกันแล้วนะครับผมตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยมีการ dim ไฟไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นานกว่านั้นระดับหนึ่งนะครับผมอยู่ในช่วงประมาณ แปด นาทีปลายๆนะครับผมแล้วก็ frame rate drop ไปที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับผมในช่วงที่บวกกันตอนหลังๆนะครับผมนาทีที่ สิบเอ็ด นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะโน้ตให้คืออย่างนี้นะครับผมการใช้งานแบบนี้เนี่ยที่ผม test ให้ดูเนี่ยค่อนข้างจะ extreme มากๆนะครับผมซึ่งน้อยคนมากๆที่จะใช้งานแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านเล่นกันตามปกติแล้วนะครับผมเล่นแบบ everyday play อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเปิดแอร์เย็นๆหน่อยนะครับผมแล้วก็เปิดไฟที่ประมาณเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเครื่องนะครับผมแล้วก็ไม่ได้อัดหน้าจอใช่ไหมครับผมแต่ว่าอาจจะปรับสุดทุกอย่างนะครับผมปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส อะไรพวกนี้นะครับผมแค่นั้นเนี่ยผมมองว่าคนเยอะส่วนมากแล้วนะครับผมที่ใช้งานแบบนั้นนะครับผมจะมีไม่กี่ส่วนหรอกครับที่เล่นอัดหน้าจอแบบผมนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเล่นในกรณีแบบนั้นเนี่ยตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยก็จะเล่นได้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับผมก่อนเฟรมมันจะเริ่มตกนะครับแต่ว่าตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันจะเป็นช่วง ยี่สิบ นาทีนะครับผมช่วงที่เกมมันจบไปเกมแรกแล้วก็ไปเกมที่ สอง อะไรประมาณนั้นนะครับผมช่วงเกมที่สองเนี่ยมันก็จะเริ่มมีอาการแล้วนะครับผมแต่ตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยมันจะเป็นช่วงเกมที่สามถึงเกมที่สี่นะครับผมแต่อย่างที่ทุกท่านเห็นไปนะครับว่าการกินแบตของตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าตัว สิบสี่ Pro Max เลยนะครับผมในการใช้การเล่นเกมนะครับผมโดยเฉพาะการใช้ performance core หนักๆขนาดนั้นนะครับผมหมายความว่านะครับผมความร้อนจริงๆที่มันเกิดขึ้นมาจากชิปเนี่ยนะครับผมรุ่นใหม่เนี่ยมันจะน้อยกว่ารุ่นก่อนระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันกินไฟน้อยกว่านะครับผมแต่ว่าความที่รุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นเฟรมไทเทเนียมนะครับผมมันนำความร้อนได้แย่กว่าตัว stainless steel เยอะเหมือนกันนะครับผมมันส่งผลให้เวลาเล่นเกมแล้วเนี่ยมันอาจจะ sustain frame ลำบากนิดหนึ่งนะครับผมมันจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมถึงแม้ความร้อนที่ออกมาจากชิปเองเนี่ยมันจะน้อยกว่ารุ่นเก่าก็ตามนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าชิปมันเย็นขึ้นจริงนะครับผมมันกินไฟน้อยลงจริงนะครับประหยัดแบตขึ้นจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง performance core หรือ efficiency core นะครับผมแต่ว่า เอ่อพอเฟรมมันเป็นไทเทเนียมแล้วเนี่ย <laughs> มันก็กลายว่ามันร้อนเหมือนเดิมนะครับผมก็สรุปได้ว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับผมส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เปิดแอร์เย็นขนาดนั้นในการเล่นอยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยผมต้องการจะลองดูนะครับว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ในแง่ของการเล่นเกมนะครับ